ฮอดแล้ว เวียดนามฮอดแล้ว ตอนนี้ยนต์กำลังลดระดับลงเนาะ ลดระดับลงที่จะลง ลงสนามบินดานัง ประเทศเวียดนาม ตอนนี้เราก็ยังอยู่เทิงเครื่องบินเนาะ เบิ่งควันเขาเจ้าจูดขี้เหงื่อ หมู่บ้านอยู่เวียดนามก็หลาย อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นน้ำหยัง น่าจะเป็นน้ำเซ ลดระดับลงเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย หมู่บ้านก็หลายนะ หมู่บ้านก็หลาย หมู่บ้านก็หลายเนาะ หลายกว่าอยู่ลาว เขาเจ้าจะอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม แล้วยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เนาะ ทุ่งนาเหลืองอมทุ่ม สิแม่นกำลังสิเกี่ยวข้าวนะ เหลืองอมหุ่ม
Cabin crew please stand by.
อากาศแจ่มใสดี หกโมงแลง
我身边的人都好都希望。我们是那个时候我谈了一个男朋友，谈了一个男朋友是相当十八六，知道吧？跟他认识，
โอ้ นั่นน่าจะเป็นเขื่อนเนาะ
我那年龄跟他二二十
เห็นบ่ ท่านเห็นบ่
但是有时候中间会没联系，但是一直没有真正去断过联系。他总过了这个新的情况，他穷得要死，现在现在几千块钱一次嘞，还没多少嘞，
เส้นทาง
还买不动。
สู่ในเมืองจะเป็นทางซื่อไปเลย แต่บ่ค่อยซับซ้อนเนาะ น่าจะเป็นทางด่วน นี่สิแม่นนาคันได นาคันได หนองปลานะครับ หนองปลา เบิ่งอยู่มุมสูงงามๆเนาะ เรือนสองชั้นสามชั้น ส่วนหลายจะเป็นหลังคา หลังคาอะลูซิง โซลาร์เซลล์ ຍົນກຳລັงลงแล้ว ຍົນຫຼືວ່າເຄື່ອງບິນກຳລັງລົงแล้ว โอ้ เปิดไฟแสงสีเสียง
以前瘦，以前瘦。
ຕຶກກໍບໍ່ໃຫຍ່ສ່ຳໃດເນາະ ກໍສ່ຳໆກັບປະເທດລาวเรา
买给你上面
ຂ້ອຍຊິລົງແຕະພື້ນແລ້ວ ສວຍງາມ ປ່າຍັງອຸດົມສົມບູນ ລົงแล้ว
对，那去的是嘛，也就两块钱了嘛，这是搞两千也是八十块。
ລົງແລ້ວ ລົงแล้ว สนามบินดานัง ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยดี สาธุเนาะ คุณครูบาอาจารย์ พระศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมคุ้มครอง
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดานังประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยให้ สิ่งขัดข้องต่างๆทุกๆประการ
เวลาขณะนี้คือ สิบแปดนาฬิกาซึ่งจะเข้าสู่เวลาที่ไทยครับเพื่อความปลอดภัยความกรุณาโปรดนั่งประจำที่
อากาศดีการเดินทางก็สะดวกดี ขอให้เดินทางสวัสดิภาพ
หลังจากเครื่องบินจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะคนได้เก็บสัมภาระเหนือศีรษะตรวจรับสิ่ง